สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะซื้อครับผมเด้งดึ๋งเด้งดึ๋งมานะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูนะคะ ซื้อมาฝากน้องด้วยนะ ผมมาฝากเมลอน
ไหนไหนเมลอนอยู่ไหน
นู่น
ไหนซื้ออะไรมาฝากเมลอน
อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
แม่บาพาซื้อมาฝากให้แม่บาพา
ไหนดูซิดูซิ
ขอบคุณค่ะยัง สวยอ่ะเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนก่อนแกะโชว์โชว์เอาไปซูมให้พ่อซูม ให้พ่อซูม
ปิดไฟก็มันจะลงแขน
อื
หรอ
มเมลอนชอบไหม
แกะเลยนะ
แกะเลยแกะเลย ไหนดูซิมันใส่ยังไง อ๋อดึงไฟออกก่อนอ่ะดูซิลองใส่ดูซิ
แล้วก็ทิ้งมัน
ใส่เลยใส่เลยไหนลองใส่ดูซิเป็นไง ไหนใส่อุ้ยมีไฟด้วยเหรอ โอ้ไหนใส่ดูซิไหนใส่ดูซิ ไหนใส่ดูซิโอ้ไหนเด้งดึงเด้งดึงไง โอ้โหเอามันยืดได้ด้วยเหรอ ไหนเมลอนเลมอนดูซิ อ๋อมันยืดได้ อ๋อโอเคยืดเบาๆยืดเบาๆยืดเบาๆนะ
อันนี้มันจะยืด
อ่า
มันลงได้
ไหนลงได้ด้วยเหรอ ไหนมีไฟด้วย โอ้โหยืดได้สูงเลยนี่ไหนไหนใส่พ่อดูสิโอ้สูงสูง ไหนใส่ดิใส่สิ ไหนเมลอนใส่สิ โอ้ สวย
ไม่ไหล
โอเค โอเค โอ้โหดึงได้ดึงได้ ไม่เป็นไร ติดตามแล้ว
อ้วนหัวใจกุ๊กกิ๊กด้วยนะ
บ๊ายบาย ว้าว <laughs> เต้นเหรอเมลอนเต้นเหรอ
จะกินอัน
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ